เป็นไงใกล้ถึงคณะเราแล้วอ่ะ
ดีใจมาก แบบรอน่ะ รอนานมากสำหรับคณะนี้ค่ะ สอบยากมาก โดนกัดอะร้องไห้น่ะ กัดเจ็บมากค่ะ ร้องไห้เลยน่ะ สวยมากค่ะ เลิศ เอออย่าไปเชื่อมันค่ะมันโกหกมันเป็นจิ้งจก อะไรเดี๋ยวนี้นักเขาพูดเสีย
ไอ้พดไอ้พดไอ้พด
โอ้ไม่เหนื่อยนะลูก สั่งเลยน้องสั่งเลย
แล้วถ่ายให้ลูก เอาเลยให้รถไปให้รถไป หลบให้รถไปก่อนหลบให้รถไปก่อน
ถ่ายออกมา นี่มันการไปยืนยังไง
อ่าอย่าเต้นอย่าเต้น
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย ปั่นเยอะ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  เอ๊ะเอ๊ะ
ตรงตรงตรงสมาธิใจ
เจ็ดจังได้ได้ได้จึงได้หย่อนยันด้วยหย่อนยันเยอะๆ หย่อนยันเยอะๆ
เก่งมาก ไม่ได้กู นี่ใครบอกข่าวไม่เอาทันทีทำให้มีนักคนเดิน